โอเคนะผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผม วันนี้นะ เป็นไง ตอนเช้าที่ผมอัดคลิปไป ที่สุ่มได้จิราชิครับผม แม่โคตรดีใจอ่ะมันก็ได้อยู่แต่อยากได้เซเลบี้ แล้วก็เรคูซ่าแล้วก็การ์ดอนแล้วก็โฮมากกว่าแต่ไม่เป็นไรจิราชิมันก็เถื่อนอยู่ <laughs> ใช้คำนี้โอ้ค่อนข้างจะสุดยอดนะผมก็วันนี้นะเราจะมารีวิวจิราชิกันนะผม ถ้าทุกสุภาพที่แล้วจะรีวิวไปแล้ววะ แต่ไม่รู้อะไรช่างมันนะผมจะมาอ่าน buff อ่าน skill ทุกอย่างของมันกันเลย ทำไมผมถึงทำอย่างนี้เหรอเพราะว่า buff ของจิราชิมันมี buff กลุ่มนะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมจะเป็นยังไงนะ270,000 <coughs> ใครปิดเพลงก่อน ใคร on วะ ควยเฟรนไอ้กุ้ง on ไอ้กุ้ง <laughs> เอา เอ้ย270,000เลยเหรอวะน่าจะสู้กับมาร์กงงนะ270,000ป่ะ ใช่แล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยยังไงเราก็ชนะ แต่ไก่พวกนี้จะนับไหม นะผม หน้า buff แรกเป็นอะไรวะ ดีซีวีเหรอ ดีซีวีสเปคครับผมขโมย speed คนเดียวฝ่ายศัตรูและเปลี่ยนการเพิ่ม speed ของฝ่ายเรามีผล3รอบ cooldown 3รอบขอบเขตแบบเดียวพลังโจมตีสูงนะอม ปึ๊บตึ้งขโมย อ๋อขโมยพลังขโมยอะไรอ่ะอันนี้ของมิวนะผม ขโมย speed ของมิวแล้วก็มาให้2ตัวนี้ตะข้างนี้นะครับผม โอเคตีไปชิวๆก่อนโอ้โห ทำไมมึงแรงยังวะ เดี๋ยวกากที่สุดเลยนะเว้ย ต่อไปนะผม พรายเยอร์นะผมปล่อยโล่ขึ้นอยู่กับ ค่า HP 18% ของตนและเพิ่มการกดนิดหน่อย cooldown 3รอบ พามโอ้เพิ่มโล่โอ้โล่แบบนี้ โล่แบบนี้นะผมเป็นโล่ที่ค่อนข้างจะเกรียน นี่ โอเคก็ Speed Star นะผม สร้างความเสียหายท่าทั่วไปนะผม Speed Attack เพิ่มความกรดนิดหน่อยโอเคแบบเดียวพลังโจมตี70โหแรง นี่ พาม อ๋อมาเห็นอันตีของเนี่ยคือตีแทบไม่เข้าเลย โคตรจะเถื่อน พาม ตายได้ก็ดีแล้ว นับอันติ หรือยังดีกว่า เราขอ บัฟรอบนึงนี่บัฟมา เพราะว่าอันติเราจะใช้ ทีหลังเลยกันผ่ามห้าม นี่ โอเคอันตินะผม สเตทสเทส แชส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 เตทเหรอ แชสเตท ดิซินดิสดิซิโน แล้วช่างมันเถอะชาวขอบสายธาตุเหล็กนะ special attack ล้างความโกรธของฝ่ายศัตรู ขอบเขตแบบกลุ่มความดีโอ้ล้างความโกรธแปลว่า ulti ก็สามารถอัพดิสดอนของฝั่งตรงข้ามมันมี ulti อยู่นะ ปึ๊บ อ้าวไม่ทันเห็นมึงตายแล้วโอ้ <coughs> ก็โอ้โหประมาณนี้นะ เป็นไง ใช้ได้ใช่ไหมสำหรับจิราชินะผมจะเอาเข้าทีมผมจะเอามาแทนอ่ะลูเกีย ถ้าทำได้นะ เพราะว่าตอนนี้กำลังโหดนะผมนี่ฮะพลังจิตกับเหล็กนะนี่ หมื่นปีออกมาครั้งหนึ่งหายากเนี่ย คงจะพูดคำเดียวว่าถุย ไอ้บ้าเอ้ย นี่อะไร มันโหดกว่าเพราะบวกปะ เออใช่บวกมันเยอะกว่าว่ะ ใช่ปะ จังหวะนี้มันต้องหลายครั้งหน่อย อะไรอะไรหลายครั้ง โอเคเดี๋ยว ไอ้นี่ก็ ผมจริงจะเอาไปลงแทนเซลบีซะละ ตอนนี้ผมอุตส่าห์ไปจับมา นี่ นี่ผม อันนี้ skill นี้ผมเนี่ย นะ ไม่สามารถฟื้นฟูความบุญของ3รอบนะผม คือค่อนข้างจะดีหน่อยเนาะสำหรับตัวนี้นะพอแดนเซลบีได้นะผมแต่ถ้ามีเซลบีก็ใช้เซลบีนะผมสำหรับคนที่ไม่มีเซลบีนะก็ใช้ตัวนี้ไปนะผมจับไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว ออกมายังวะ ออกมาแล้ว อ้าว วัด43อยากจับ fire นะผม fire ออกนะ นี่ครับยังไม่ได้ fire นะผมมีแต่ thunder ถ้าได้ fire กับ thunder เราก็น่าจะได้อยู่นะผมนี่ครับ thunder หรือว่าแซปโดสนั่นเอง ส่วน fire ก็อ่านว่ามอเทสมั้ง ใส่เชี่ยนะผมเอามาตามก็เล่นๆเท่านั้น จิราชีโคเท่เลย หมื่นปีออกมาหนึ่งครั้ง โคตรจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวกุ้งต้ม ไม่มีอะไรให้ใส่ อาวุธก็ใส่เรียบร้อยนะผม อาวุธกับประดับ เฮ้ยประดับไม่บวกไม่ลบ ไม่ใส่ให้นี่ ก็เลยไปผมไปลบผมอัปเกรดไป อัปเกรดประดับ ใส่ของกากๆไป อุ้ย10ถึงไหม แล้วก็มาสุ่มกล่องกัน ของดีมากๆผมจังหวะนี้ เอาฮะ โอ้โหของมาเลย ไม่รู้จะทำอะไรอีกแล้ว แต่ อัพเมาส์แป๊บก็ได้39,000อ่ะ ทำวันนี้ก็ขอตัวลาไปครับสวัสดีครับ